สวัสดีค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนภาษาพาที บทที่สาม เรื่องเพื่อนกัน เรามาอ่านกันเลยนะคะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ เราจะเริ่มอ่านจากรู้จักคำนำเรื่องนะคะ กอไอไกไม้เอกไก่ ลออูกอลูก ชออางอช้างไม้โทช้าง ลูกช้าง ชออูชู จอองอจองไม้โทจ้อง รอองอรองไม้โทร้อง รอเอียกอเรียก พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน ดอเอะกอเด็ก ทีนี้เราจะมาอ่านเป็นคำนะคะ ไก่ ลูกช้าง ชู จ้อง ร้อง เรียก เพื่อน เด็ก มาอ่านต่อเลยนะคะ พออาพา ปอไอไป ตออัวตัว ตอโอโต รอเอาเรา กออะนอกัน ปอเอะนอเป็น อแอกอแอกไม้ตีแอก แอกแอก เรามาอ่านเป็นคำนะคะ พา ไป ตัว โต เรา กัน เป็น แอกแอก จบแล้วนะคะ เรามาอ่านเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ เพื่อนกัน จะอ่านสะกดคำตามคุณครูทีละบรรทัดนะคะ พออูภู ผออาผา ภูผา พออาพา บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ปอไอไป หออาหา ดอเอะกอเด็ก ดอเอะกอเด็ก อ่านเป็นประโยคเลยนะคะ ภูผา พาใบโบก ใบบัว ไปหาเด็กๆ บรรทัดต่อไปเลยค่ะ ดอเอะกอเด็ก ดอเอะกอเด็ก ดออูดู พออูภู ผออาผา ภูผา เด็กเด็กดูภูผา บรรทัดต่อไปเลยนะคะ ดอเอกอเด็ก ดอเอกอเด็ก ดออูดู ลออูกอรูก ชออางอช้างไม่โทช้าง ลูกช้าง เด็กเด็กดูลูกช้าง บรรทัดต่อไปนะคะ ดอเอกอเด็ก ดอเอกอเด็ก ดออีดี จอไอใจ ดีใจ รอเอียกอเรียก บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก เด็กเด็กดีใจเรียกใบโบก บรรทัดต่อไปนะคะ ดอเอกอเด็ก ดอเอกอเด็ก ดออีดี จอไอใจ ดีใจ รอเอียกอเรียก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว เด็กเด็กดีใจเรียกใบบัว บรรทัดต่อไปนะคะ กอไอไกไม่เอกไก่ จอองอจองไม่โทจ้อง พอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน ชออางอช้างไม่โทช้าง ตออัวตัว ตอโอโต ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต บรรทัดต่อไปนะคะ รออูกอลูก ชออางอช้างไม่โทช้าง ลูกช้าง ชออูชู งออัวงองวง รอองอรองไม่โทร้อง อแอกอแอกไม่ตีแอก อแอกอแอกไม่ตีแอก ลูกช้างชูงวง ร้องแอกแอก พออูภู ผออาผา ภูผา ดออีดี จอไอใจ ดีใจ รอเอาเรา มออามา ปอเอะนอเป็น พอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน กออะนอกัน ภูผาดีใจ เรามาเป็นเพื่อนกัน คุณครูจะอ่านเป็นเรื่องให้เด็กๆฟังนะคะ เพื่อนกัน ภูผา พาใบโบก ใบบัว ไปหาเด็กๆ เด็กๆดูภูผา เด็กๆดูลูกช้าง เด็กๆดีใจ เรียกใบโบก เด็กๆดีใจ เรียกใบบัว ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต ลูกช้างชูงวงร้องแอ๊กแอ๊ก ภูผาดีใจ เรามาเป็นเพื่อนกัน ต่อไปเราก็จะมาอ่านเลขไทยกันนะคะ เลขหกไทยอ่านว่า หอโอกอหก เลขเจ็ดไทยอ่านว่า จอเอดอเจ็ด เลขแปดไทยอ่านว่า ปอแอดอแปด เลขเก้าไทยอ่านว่า กอเอาเกาไม่โทเก้า เลขสิบไทยอ่านว่า สออีบอสิบ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆสามารถฝึกอ่านได้หลายๆรอบเลยนะคะ คุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ เรามาอ่านพยัญชนะกันนะคะ ตัวแรกขอไข่ ชอชิง ถอถุง ผอผึ้ง สอเสือ หอหีบ งองู ชอช้าง พอพาน พอสำเภา มอม้า รอเรือ ลอลิง วอแหวน พยัญชนะแต่ละตัวจะมีเสียงที่ต่างหรือเหมือนกันนั้นเรามาอ่านกันเลยค่ะ ขอ ชอ ถอ ผอ สอ หอ งอ ชอ พอ พอ มอ รอ ลอ วอ เด็กๆสังเกตไหมคะว่า พอพานและพอสำเภาจะออกเสียงพอเหมือนกัน และรอเรือและลอลิงก็จะออกเสียงลอเหมือนกันนะคะ เด็กๆจำไว้ด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาอ่านสระนะคะ สระก็จะมีสองตัว ตัวแรกก็คือสระเอ อ่านว่าเอ ตัวที่สอง สระแอ อ่านว่าแอ ซึ่งสระสองตัวนี้ เราจะเขียนไว้ด้านหน้าของพยัญชนะต้นนะคะ จะอยู่ข้างหน้านะคะ สระเอ อ่านว่าเอ สระแอ อ่านว่า แอ นะคะ หลังจากที่เราอ่านเสียงของพยัญชนะและสระไปแล้วนะคะ เราก็จะมาฝึกอ่านแจกลูกนะคะ ในการอ่านนั้นเราจะอ่านพยัญชนะต้นก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยสระนะคะ พยัญชนะต้นเราก็จะเอาเสียงนะคะ ในที่นี้ก็จะมีก ต ป ช ห ล ว สระก็คือสระเอนะคะ เรามาอ่านกันเลยนะคะ ก เอ เก ต เอ เต ป เอ เป ช เอ เฉ ห เอ เห ล เอ เล ว เอ เว เรามาอ่านต่อกันเลยนะคะ ต่อไปเป็นสระแอ อย่าลืมนะคะว่าเราต้องอ่านพยัญชนะต้นก่อน มาเริ่มอ่านกันเลย ก แอ แก จ แอ แจ อ แอ แอ ช แอ แฉ ห แอ แห พ แอ แพ ล แอ แล จบแล้วนะคะ เราจะมาอ่านสะกดคำนะคะ คำแรก เก พยัญชนะคือกอไก่ สระคือสระเอ สะกดว่ากอ เอ เก คำที่สอง เห พยัญชนะคือหอหีบ สระคือสระเอ สะกดว่าหอ เอ เห คำต่อไปนะคะ เร พยัญชนะต้นคือรอเรือ สระคือสระเอ สะกดว่า รอ เอ เร คำต่อไปนะคะ คำว่าแต่ พยัญชนะต้นคือตอเต่า สระคือสระแอ สะกดว่า ตอ แอ แต่ คำต่อไปนะคะ คำว่าแฉ พยัญชนะต้นคือฉอชิง สระคือสระแอ สะกดว่า ฉอ แอ แฉ คำต่อไปนะคะคำว่าแล พยัญชนะต้นคือลอลิง สระคือสระแอ สะกดว่าลอ แอ แล เด็กๆก็นำไปอ่านหลายๆรอบนะคะ เรามาฝึกอ่านคำคล้องจองกันนะคะ เริ่มกันเลย ใจดี มีตา ขาเก เหมา หาปู ดูแล แจกัน หันไป เรามาดูกันนะคะว่ามีคำไหนคล้องจองกันบ้าง ดี คล้องจองกับมี ตา คล้องจองกับขา เก คล้องจองกับเห มา คล้องจองกับหา ปู คล้องจองกับดู แล คล้องจองกับแจ กัน คล้องจองกับหัน เด็กๆสามารถอ่านทบทวนได้หลายๆรอบนะจ๊ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมาอ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะ เรื่องเพื่อนลูกช้าง เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง เด็กๆสามารถย้อนกลับไปอ่านได้หลายๆรอบเลยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมอ่านหนังสือนะคะ สวัสดีค่ะ